ສະບາຍດີ
สบายดี สวัสดีครับ
ทัวร์นำกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม จากเพจ YouTube ช่องPadubDin ครับ ออกทริปด้วยกันในรอบเกือบ6 หรือ 7 เดือนพี่น้อง ไปลำบากที่เมืองงอยเก่าครับจะไปย่างป่าคลิปนี้นะ
ເຮົາເດີນທາງໄປນຳກັນຫຼາຍຄົນເນາະ
โดย
ขอทัวร์เต้ตะล่อนทัวร์กำลังลงกับผู้สาวอยู่สบายดี แล้วก็อันนี้ก็คือเจ้าพ่อแห่งท่องเที่ยว
ไม่ได้ว่า
ลาววินโดเนาะลาววินโดเป็นไกด์นำเที่ยวประจำอยู่ที่หนองเขียวนี่ไกด์นำเที่ยว โลโก้ไกด์เนาะ
แม่น
ก็สามารถมาติดต่อหาเพิ่นได้เพิ่นมีบริษัทท่องเที่ยวเด้อแม่นบริษัทท่องเที่ยวบ่
มาได้ น้องเกียร์เอเวนเจอร์
เออเที่ยวเที่ยว
พาไปขึ้นภูขึ้นผาดำป่าดำน้ำเบิ้งนกได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพาไปพาลุยไปลุย
หลายคนถ้าผู้ใดรู้จักกับหนองเขียวก็ต้องรู้จักกับลาววินโดอยู่แล้วเนาะ ก็ได้ครับนี่ยูทูบเบอร์
ไปดิ
คนหนึ่งเนาะไปเล่นใสเด้อไปเล่นใสมื้อนี้เราไปนำกันหลายคนหลายท่านเลย แล้วบรรยากาศจะเป็นแบบไหนก็ลองติดตามเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะ ก่อนที่พวกเราจะเดินทางขึ้นไปฮอดเมืองงอยเก่าเนาะพวกเราก็จะมาแวะ ชมบ้าน ต่างๆเนาะอันนี้จะเป็นบ้านห้วยหอย บ้านห้วยหอยแล้วก็น่าจะมีอีกบ้านหนึ่งเข้าไปในพุ่นเดี๋ยวเราจะแวะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่บ้านนี่นี่บรรยากาศทางพุ่น ไปดี
สบายดีบ๊ายบายเนี่ยบอกมือเนี่ย
เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังขี่ขอนไม้
เด็กน้อยเล่นน้ำ โอเค หรือใครยังไม่ได้เจ้าวะ
เอาใครจะมาได้
คู่กันบ่นี่
ของเด้อ
คู่กันบ่
ยังไผ่บ่ได้ ได้แล้ววะได้แล้ววะ
เหลือใครยังไม่ได้ยกมือขึ้นยกมือขึ้นนุ๊ก
ผู้ใดบ้าบ่ได้มา
พี่คนหลังที่ โอ้นี่ก็เป็นว่านี่ฮะ นี่อ่ะนี่อ่ะโอ้โห
ครบแล้ววะได้แล้ว
แกะคนเด้อ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่บ้าน ห้วยหอยเนาะ เฮือนนี้ก็งามเลย เป็นเฮือนดั้งเดิมอยู่ ทางขึ้นมาจากท่าน้ำ เอาเฮ็ดไว้กินเฮ็ดหลายแท้
ไว้กิน ได้โอท่งหนึ่งเอามาปีเหียง
โอ้
ปีหนาบ
เด้อเด้อ พอเอาไว้ดนได้เด้เนาะ
ได้
เฮ็ดหลายเอาไว้
แห้งเราไว้เพื่อเราก็แห้ง
เอาตักแห้งเราก็เอาไว้
โอ้ไว้ได้เป็นปีพุ่นแหละเนาะ
เป็นปี2 ปีก็ได้3 ปีก็ได้
โอ้เด้อเด้อ
แล้วก็แห้งเราก็ใส่ถุงยางไว้
อ๋อ
แห้งแล้วเขาจะถุงยาง เฮ็ดเดี๋ยวนี้แล้วเขาก็มานึ่ง
เด้อ
นึ่งแล้วก็ไปตากแดด
เด้อโอ้นึ่งแต่เทื่อเดียวบ่
แม่นนึ่งตากแดด
อ๋อ
กินหมูฟัก
เออกินแม่
กินมาฝักกินแม่
แซ่บบ่
ลืมบอก
ได้ได้ได้ ບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ບ້ານຫ້ວຍຫອຍນະ ບ້ານຫ້ວຍຫອຍ ເມືອງງອຍ ແຂວງຫຼວງພະບາງ. ບັນຍາກາດໃນບ້ານຫ້ວຍຫອຍນະທຸກຄົນ ຍັງມີເຮືອນແບບມຸງຫຍ້າຄາ ແລ້ວກໍເປັນເຮືອນແບບດັ້ງເດີມຢູ່ໄດ໋ ຄືຫຼັງນີ້ເປັນເຮືອນແບບດັ້ງເດີມງາມໆ. ສາວນ້ອຍບ້ານນາ.
ມານອນພະຍອມ.
ຕອນນີ້ພວກເຮົາຈະເດີນທາງຕໍ່ໄປທີ່ບ້ານຜາຍ້ອມນະທຸກຄົນ. ບ້ານຜາຍ້ອມນີ້ຈະເປັນບ້ານຊົນເຜົ່າມົ້ງເນາະ. ການເດີນທາງໄປພວກເຮົາຈະໃຊ້ລົດຕອກໆແບບນີ້ໄປເນາະ. ຖ້າເຮົາຍ່າງໄປກໍໜ້າຈະໄກພໍສົມຄວນ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະຂີ່ລົດຕອກໆນີ້ໄປ. ນີ້ກໍຄືຍານພາຫະນະ ຫຼືວ່າລົດຕອກໆທີ່ພວກເຮົາຈະໃຊ້ເດີນທາງໄປທີ່ບ້ານຜາຍ້ອມ. ບ້ານຜາຍ້ອມ ບ້ານຜາຍ້ອມນີ້ແຫຼະ ຈະປະມານຫັ້ນນະ. ກໍຈະຂີ່ລົດຕອກໆແບບນີ້ໄປ. ເສັ້ນທາງກໍຈະປະມານນີ້ນະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ບ້ານຫ້ວຍຫອຍເນາະ. ແຖວໆນີ້ກໍຈະຂຶ້ນກັບເມືອງງອຍ ແຂວງຫຼວງພະບາງເຮົາ. ໃນການເດີນທາງໄປທີ່ຜາຍ້ອງນະທຸກຄົນ ຈະໃຊ້ເວລາປະມານຈັກ 2 ຊົ່ວໂມງ ຖ້າເຮົາຍ່າງໄປເນາະ. ແຕ່ຕອນນີ້ເຮົາຈະໃຊ້ລົດຕອກໆນີ້ໄປກໍປະມານ 40-50 ນາທີເນາະ. ມີໄລຍະທາງປະມານ 9 ກິໂລແມັດນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງກຽມຕົວທີ່ຈະອອກເດີນທາງເນາະ. ຢາງອ່ອນວ່າຊັ້ນ.
ທຸກການເດີນທາງຕ້ອງມີອຸປະສັກ ມັນ
ມັນຕ້ອງມີສີສັນ ມັນຈຶ່ງມີສີສັນໃນການເດີນທາງເນາະ. ໂອເຄ ພ້ອມແລ້ວ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດໃນການເດີນທາງໄປທີ່ຜາຍ້ອງກັນ. ຕອນນີ້ກໍພ້ອມແລ້ວເດີ ຈະອອກເດີນທາງໄປສູ່ບ້ານຜາຍ້ອງ.
ອ້າວ ໃສ່ເກຍເລັກซี่ເລີຍໄດ໋ນີ້ ບໍ່ຂຶ້ນເລີຍ. ເອົາ ໃສ່ເລັກซี่ເລີຍເດີ ມານີ້ເດີ ແລະ ເອີຍ. ເລັວແຮງທະລຸນະລົກ.
ตัวนี้ยังคัก โอ้ เซลฟี่นะ
ໂອ້ ວິວງາມຫຼາຍ. ມີທົ່ງນາແດ່ເນາະ.
ໂອເຄເນາະ ທົ່ງນາກວ້າງເລີຍ.